สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับหลังจาก มื้อนี้หยุดนะครับก็ เลยพาพี่พาน้องนะครับมา ตกปลานะครับ เขาเอิ้นไม้หยังบุล่ะนี่ไม้นี่ก็ได้นะครับใต้สะพานลงมานะครับ ก็ ปลาพอได้ตอดนะครับ หลังจากหยุดการหยุดงานนะครับมื้อนี้หยุดงานนะครับเบิ่งบรรยากาศ งามๆไปนำกันนะครับเอา นะครับเดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศก่อนนะครับเนาะ ผู้ใดเบิ่งแล้วก็ฝากติดตามแหน่พี่น้องนะครับ ซอยเป็นกำลังใจให้กันก็แล้วกันนะครับเนาะ นะครับเอาให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามเช้าๆนะครับหกโมงเช้านะครับอยู่ที่ ประเทศแคนาดานะครับว่า นะครับบรรยากาศได้ส่ำใดนะครับ ที่พี่น้องเห็น อ่าควันออกปากควนๆแม่นสูบยาเด้อพี่น้องเด้อนะครับหนาวนะครับ ยามมื้อเช้าก็สิหนาวแหน่นะครับ อ่า ติดลบศูนย์องศาหนึ่งองศานะครับ ยามเช้านะครับ เอาให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับยามเช้าๆอยู่ที่ประเทศแคนาดากันเลยนะครับเอาไปเบิ่งกันเลยนะครับ นี่แหละนะครับเป็นบรรยากาศนะครับตอนเช้าๆนะครับนี่ล่ะเบ็ดเฮานะครับ ลงไปแล้วก็เงียบมิดจีรีอยู่นะครับ โอ้นพี่น้องเห็นไกลๆมันก็เป็นสะพาน นะครับสะพานรถนี่แหละสะพาน ข้ามไปเฮ็ดงานนี่แหละพี่น้องนะครับ นี่บรรยากาศยามเช้าๆเลยครับให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ยามเช้าๆว่า เป็นจั่งใด นะครับปลาก็บ่ได้ตอดดอกพี่น้องนะครับลงไปประมาณ ยี่สิบนาทีแล้วนะครับ ก็ยัง บ่ทันได้มีวี่แววหือเหงื่อหล่อนอยู่นี่นะครับ <coughs> เฮ้ย อากาศหนาวนะครับ ตอนเช้าๆที่ประเทศแคนาดาก็ถือว่า หนาวซุมื้อนะครับ ตอนมันหนาวแต่ตอนเช้านะครับ นี่แหละเป็น คลอง อ่า หม้อง ปล่อยน้ำเสียลงมานะครับ นะฮะ ตรงนี้เป็น บ้านฝรั่งนะครับ แดดกำลังสิออกนะครับ ปลาครับ บ่มีวี่แววว่ามันสิตอด เออ เบ็ดเมาบ่ นี่แหละคือเบ็ดเฮานะครับ ยัง มีจีดีอยู่ โอ้ย นกออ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 กเสียงนก <laughs> ออกออกงอเอานี่ ปลาปีนี้นะครับ หากินยากอยู่พี่น้องนะครับสำหรับ อยู่ประเทศแคนาดานะครับปลาเพิ่นบ่หลายคือ อยู่บ้านเฮานะครับ อยู่บ้านเฮาปลามันหลายนะครับปลาอยู่ประเทศเพิ่นมัน นับตัวได้นะครับ นับ ยี่ห้อได้นะครับว่า มีอิหยังแหน่มีปลาอิหยังแหน่ นะครับ แต่อยู่อยู่บ้านเฮาก็มันปลาหลายอย่างนะครับ แต่บ้านเพิ่นมัน ปลามันน้อยนะครับ มันก็เลย อยากกินยากแหน่นะครับคลองบักใหญ่คันแม่นบ้านเฮาบ่ได้ท่าโดนนะครับ แต่นี่ ปลาบ้านเพิ่นก็คือว่าล่ะพี่น้องนะครับ มัน ปลามันบ่มีหลายสายพันธุ์คือบ้านเฮานะครับเนาะ ก็ต้องท่าไปนะครับ แต่คัน อันนี้ก็มันก็มีแต่ตัวใหญ่ นะครับ ตัวละหกเจ็ดโล ตัวละสิบโลจั่งซี้นะครับเนาะ โอ้นแดดกำลังออกพี่น้องนะครับ เบ็ดก็ คือทรงเงียบมิดจีดีบุนี่ หนาวซะบ่เบ็ดก็ได้ เป็นจั่งใดลูก บ่ได้ตื่นติ ใจเย็นๆเสียงวะ อืมบ่ทันได้ถอนอยู่เสียงวะ เออๆ พู้นล่ะนะครับบรรยากาศนะครับยามเช้าๆนะครับพาพี่น้อง มาเบิ่ง บรรยากาศยามเช้าๆนะครับบ่มี อิหยังสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ก็เบิ่งส่ำนี้ล่ะพี่น้องนะครับพอ หายคิดฮอดคิดถึงกันนะครับ ก็ คัน มีเซอร์ไพรส์อิหยังเดี๋ยว สิถ่ายให้เบิ่งนะครับ ว่ามื้อนี้เราสิได้ ปลาเมือต้มเมือแกงบ่นะครับ บรรยากาศยามเช้าก็หนาวนะครับบ้านเมืองเขาก็ไปเฮ็ดงานเบิดแล้วพี่น้องนะครับแต่ว่า คือจังว่าแหละนะครับ ในสวนเขารื้อบักแตงออกเบิดแล้วลงแพ็กก็ บ่มีหยังเฮ็ด ก็ต้องหยุดงานนะครับเนาะ ก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนไปนะครับ ในช่วงบ่มีงานแต่ในช่วงมีงานก็ งานหลายนะครับเลิกทุ่มสองทุ่ม นะครับ บรรยากาศก็ มีส่ำนี้แหละพี่น้องนะครับ ไม้ต้นไม้นะครับไม้ ก็ ปลาช่วงนี้ก็บ่ บ่ใครกินดอกพี่น้องนะครับมันก็บ่ทันได้หนาวคักนะครับต้องใบไม้นี่ต้องเหลืองๆนะครับใบไม้ร่น จะเข้าหน้าหนาวอีหลีหุ่นนะครับอีกเดือนสองเดือนอีกเดือนนึงหิมะตกจังซี่นะครับเข้าแท้นะครับปลา นะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็มันหนาวแต่ยามเช้าซื่อนะครับก็ ก็ปลาก็บ่ทันได้มาหลายปานใดนะครับ เอิ้นนก เบ็ดก็เป็นหยังติงอยู่บ่หั่น คือขี้ตัว เอาย่างเบิ่งเบ็ดก่อนพี่น้อง มันก็ส่งติงงอกๆงแงก มันแนวใด ตอดติลูก โอ้ย ตัวกันดอก โอ้ยมิดจีดี เอานะครับขออนุญาตเช็คเบิ่งเหงื่อเบ็ดก่อนเด้อนะครับสำหรับ มื้อนี้นะครับว่าเหงื่อมันหล่อนยังนะครับ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง อีกเทื่อนึงก็แล้วกันว่าเฮา ได้ปลาเมื่อบ่นะครับสำหรับหมายนี้นะครับ พี่น้องครับ ช็อตเด็ดของเฮานะครับ เบิ่งแขตัวนี้พี่น้องสเตอร์เจียนนะครับ วัดได้อยู่ เมตร สามสิบนะครับ โอ้ยใหญ่แห้ง มึงตายมึงตาย ปลาคาเวียนี่เดี๋ยวพี่น้องไข่ปลาคาเวียมึงตาย มึงตาย อืม เป็ดกับหักพี่น้องเอ้ย เออผมว่าบ่ต่ำกว่า สี่สิบโลห้าสิบโลพู้นเลยนี่ ปัดโธ่ ใหญ่แฮง เพิ่งเว้ากันก่อนดู จั่งใด อาการเป็นจั่งใดอาการ เอ๊ะ ไปจั่งใดลูกพี่ ไปจั่งใด ปล่อยอยู่บ่นี่ ไป นกบ่ขึ้นดอกพี่น้องหนักแฮง เออ ไอ้ ไอ้ จับหางลากขึ้น ตาย โอ้ มึงอย่ามากินเบ็ดกูบัดนี้ จำไว้ โอ้เอ้ ไอ้ อาด หากินเบ็ดผู้อื่นมันน่ะไป ไป หากินเบ็ดคนมาเด้อไป ไป ไปแล้วพี่น้องไปแล้วอุดูดอุดูดไปแล้ว โอ้ หุ่นหุ่น เมื่อยอ่ะ บึนบึน จนบ่ไหวน้ำแล้วครับ เออเมื่อยหลาย นี่ล่ะผลงานเฮา ได้ปลาได้กินบ่ได้ พี่น้องคอมเมนต์บอกให้ด้วยนะครับว่าเขากินบ่ปลาแนวนี้อยู่เมืองไทย สเตอร์เจียน โอ้หุ่นนอนเฮ็ดอุดรูดอยู่หุ่น งึดมันละเว้ย เอานะครับบรรยากาศนะครับอยู่บูนก็มีสองสามคนอยู่นะครับ แดดก็ เริ่มออกแล้วนะครับ เห็นยังย้อนบุหลุดอยู่พี่น้องเห็นไหมครับ เบิดแห้ง ประมาณ ยี่สิบนาทีนะครับก็จะเอาขึ้นได้ <laughs> เบ็ดเฮากันนี่แหละครับ เบ็ดคันน้อยๆนี่แหละนะครับ มัน แต่ย่านทั้งย่านมันขาดทั้งย่านมันหักนะครับมันคันน้อยแห้ง ทั้งใส่ตุ้งติ่งนะครับมัน ปลาตัวใหญ่ครับ หมอยังมันได้ไปอยู่นะครับยังเห็ดอูดดูดอยู่ เบิดแห้ง เออ แห้งเบิดเบิดแห้งนะครับ นี่ได้บรรยากาศนะครับหลังจากเข้ามาแต่เช้าก็ได้ดึงปลาสเตอร์เจียนสองตัวนะครับมีตัวที่สองนะครับตัวหนึงก็ซ้ำขาบ่ใหญ่ปานใดนะครับ แล้วได้ดึงปลาวะไลอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ผลงานมื้อนี้ก็ถือว่า บ่หมานนะครับ <laughs> หมานแต่ปลากินบ่ได้นะครับเอานะครับบ่เป็นหยังนะครับตกปลา มีมือได้บ่ได้นะครับฝากพี่น้องนะครับซอยเบิงซอยแง่งน้ำนะครับสำหรับ ลูกอีสานพักถิ่นนะครับซอยกดไลค์กดแชร์ซอยกดติดตามให้นำแน่นะครับเนาะ นะครับเพื่อ โอกาสดีๆนะครับสิได้พาพี่พาน้องนะครับ ส้มบรรยากาศ ส้ม ถ่ายคลิปไปเรื่อยๆให้พี่น้องเบิ่งนะครับว่า คนไทยเขาอยู่กินจังใดนะครับมาอยู่บ้านเขาเมืองเขานะครับเนาะ แล้วก็พี่น้องก็อย่าลืม อุดหนุนน้ำแน่นะครับสำหรับนะครับหนูนาบุญชูฟาร์มนะครับมีเบิดสุอยางนะครับบ่ว่าสิเป็น หนูขุนนะครับ หนูเนื้อนะครับ จำหน่ายเบิดสุอยางนะครับช่วงนี้ก็ช่วงโควิดนะครับก็ ราคาก็บ่แพงนะครับราคาเป็นกันเองนะครับเนาะสำหรับบุญชูฟาร์มของเฮานะครับ เอานะครับเช้านี้นะครับ บ่เช้าแล้วพี่น้อง มนต์ลูกอีสานพักถิ่นนะครับขอ ฝากคลิปนี้นะครับ ไว้ส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับเนาะคลิปหน้าเฮามาพ้อกันใหม่นะครับ สำหรับเช้านี้ผมมนต์ลูกอีสานพักถิ่นขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ